น้ำกันเลยค่ะ
แต่แกคิดว่าผัวตายได้3 ล้านอ่ะ จดทะเบียนเมียหลวงโมคะอ่ะมันไม่3 ล้าน
3 ล้านเลยเหรอ
เออ
ใช้ไม่หมดจะมั่ง3 ล้านเนี่ย
แกไปเชื่อมากไม่ได้เนาะ
ใช้หมดไหมยายแจ๋ว3 ล้านเนี่ย น้ำกันเลยจ้าน้ำไหมจ้า คนละลิตรขวดละ5นะคะ
สอบไปตรงนี้ ตัวจริง
น้ำไหมคะน้ำกันเลยค่ะ คนละลิตรขวดละ5นะจ้าน้ำจ้าซากันเลยจ้าน้ำอะไรกันจ้าแวะก่อนจ้า
พอดี โยยิมันไม่มา
มาที่นี่มา บอก คือของแม่เขาจะมาเขาจะได้มา ทำห้องให้พ่อช่างเจได้ช่างแล้ว
สั่งบ้านเรานั่นแหละ แล้วมันลุมอะไรกัน
เข้าแถวไอ้กันยูบี้มั้ง เออบี้เรือเข้าพวก อ่ะน้ำจ้าน้ำจ้า น้ำกันไหมจ้า
เฮ้ยมึงว่าลุงไปอะไรกันนี่ จ้าเหรอจ้าเร็วๆเด็กลุกแล้วนะ
น้ำซ่าซ่ากันเลยจ้าโพลลิขวดละ5จ้า น้ำกันไหมจ้าน้ำกันเลยจ้า น้ำกันไหมคะโพลลิขวดละ5กันเลยจ้า น้ำกันไหมจ้า น้ำกันเลยจ้าโพลลิขวดละ5จ้า
กว่าจะทำเล็บเสร็จแล้วเสร็จก็นู่นแล้วมั้ง พวกนู้นแล้วมั้ง
5 โมงเสร็จก็6 โมง ทำเล็บเท้าอย่างเดียวก็ไม่ทำ ต้องทำเท้า น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้า โพลลิขวดละ5จ้า น้ำอะไรกันจ้าแวะก่อนจ้าน้ำกันไหมคะ น้ำไหมคะ น้ำไหมจ้าน้ำกันเลยจ้า
กินเลือกในมือมาแล้ว
โพลลิขวดละ5จ้าน้ำไหมจ้า น้ำจ้าซากันเลยจ้า แก้วแล้ว ใจจ้า น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้า น้ำซ่าๆกันเลยจ้าโพลาริสขวดละ5นะจ๊ะ น้ำอะไรกันไหมจ๊ะ น้ำกันเลยจ้าโพลาริสขวดละ5กันลูกเร็ว น้ำไหมจ้าน้ำกันเลยจ้า น้ำอะไรกันลูกน้ำไหมคะ น้ำไหมคะโพลาริสขวดละ5กันเลยจ้า น้ำไหมจ้าน้ำกันเลยจ้า น้ำอะไรคะแวะก่อนค่ะ
ผมว่ามันทำไมไม่มีคนซื้อทุเรียนลูกอย่างนี้โล59 บาท
ใหญ่เกินกินนั่น
เปลือกมันหนาเปล่า
เปลือกมันหนาสิ
น้ำไหมคะ น้ำอะไร จ้า
เหรอ ขายก็ซื้อไปทีเดียวก็ไม่อยากกินเลย
ซื้อทีเดียวทีเดียวซื้อสองลูก
ให้ลูกเดียว
ได้ น้องไป ได้ จ้าไม่เป็นไร
มันอร่อยไหมล่ะเขาบอก
ได้แล้วค่ะ ขอบใจจ้าเอาเหรียญมาหมด น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้า เอาอะไรคะ เปล่านะ
อะไรลูกอะไรอร่อย
ใส่ถุงไหมลูก
ได้ บอกอันไหนอร่อยแชมป์เหรอ แม่หยิบมาแม่ 10 ดอกไม้
10 บาทนะ พี่ยมุน10 บาท
นี่มึง
พรุ่งนี้แม่ป้าก็ได้ลูกไม่เป็นไร จ้าลูกพรุ่งนี้มาให้ป้าก็ได้ไม่เป็นไร ว่าไงคะ ครับพี่ครับ ขอบคุณค่ะ เอา ครับ มาน้ำจ้าน้ำจ้าน้ำไหมจ้าน้ำจ้าจ้ากันเลยจ้า โอละลิขวดละ5จ้า น้ำไปกันจ้าแวะก่อนจ้าอะไรลูก น้ำเปล่า นี่จ้ะ ขอบใจจ้า น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้า โอละลิขวดละ5นะคะ น้ำจ้าจ้ากันเลยจ้า น้ำไหมจ้าน้ำกันเลยจ้า โพลาริสขวดละ5จ้า น้ำไหมครับโพลาริสขวดละ5ครับ น้ำไหมคะ น้ำกันไหมจ้าน้ำกันเลยจ้า โพลาริสขวดละ5กันเลยจ้าน้ำกันไหมจ้า ยำยังไม่มาเลย จะเดินไปลงอาหารที่ตอนนี้ก็ที่ป้า
5 บาททุกอย่างเลยครับ
น้ำไหมคะ น้ำก็ฟัง หุ่นนะจ้าลูก อุ้ย
ถอดนะลูก
จ้า ใจจ้า
ในฮักลิงใส่
น้ำไหมครับโพลาริสขวดละ5ครับ
เติมขวดไหมล่ะ
5 บาททุกอย่าง
จากลิ้นจี่
ไม่มีแล้วลูก
ได้แล้วจ้า ใจจ้า น้ำไหมคะน้ำจ้าๆกันเลยจ้า โพลาริสขวดละ5นะจ้าน้ำอะไรกันจ้าแวะก่อนจ้า น้ำกันไหมคะน้ำกันเลยจ้า โพลาริสขวดละ5จ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย รถแดง
ขายซูชิ จะรู้เขาไหมล่ะ ก็อยากจอดก็จอด
ก็ไม่รู้ภาษาไง ไม่รู้ภาษาไง
น้ำไหมคะ
ตัวมันใหญ่กับพี่ ตัวมันใหญ่กับพี่ไง
น้ำอะไร แป๊บซี่ค่ะ ไม่อยากยุ่งเรื่องของใคร
รอเดี๋ยวไปเอาน้ำไปเก็บก่อนแล้วก็
น้ำเรา
ว่านะ
องุ่นลูก
5 บาททุกอย่าง
สั่งเลยค่ะ
สี่ค่ะ
ลิ้นจี่จ้ะลูก
เกียวกินบ้าง
จับชอบอ่ะ
ระดับ แต่ถ้ามันดัดให้มันงอน งอนได้แค่นี้ เพราะว่าเป็นคนชอบโดนล้อ
น้ำไหมคะน้ำซ่าๆกันเลยจ้า โพลาริสขวดละ5นะคะ น้ำซ่าๆกันเลยจ้า น้ำอะไรกันจ้าแวะก่อนจ้า น้ำกันไหมจ้า
เอาไปซื้อ10 บาทค่ะ
ได้เลยค่ะ
เพื่อนหนี
อะไรดีคะ น้ำแดงค่ะลูก ขอบใจจ้า น้ำไหมคะแวะก่อนค่ะ น้ำซ่าๆเย็นๆเลยจ้าน้ำไหมกันจ้า
โอ้โหกินขนมก็หมดแล้ว
ว่าไงครับวันนี้ไม่แวะหรอครับ น้ำไหมคะ น้ำซ่าๆกันเลยจ้าบุรลิขวดละ5จ้าเอาแวะกันป่ะจ้าไม่แวะหรอจ้า ไม่แวะกันหรอจ้า
เราแวะตอนมาคนเดียว
เออใช่เขามาคนเดียวเขาแวะ เอากินน้ำเปล่าเหรอ
อยู่ไหน
เอาเป๊ปซี่แก้วนึงด้วย เขามาคนเดียวเขาแวะ
อย่าหายใจนะเขายกนะอย่าหายใจนะอย่าให้น้ำแข็งร่วงนะอย่าให้น้ำแข็งร่วงใส่ร้านลุงนะ
ขอบใจค่ะ
อย่าให้น้ำแข็งร่วงใส่ร้านลุงนะอ๋อ
น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้า โพลาริสขวดละ5นะจ๊ะ
ไม่ร่วงแล้ว
แวะขากลับ
เออแวะขากลับ
ขวดร่วงนะ ขวดร่วงได้ท้อง
กลัวไม่กล้า
ว่าขายได้นะเจอเมื่อวานนี่แย่เลย
บอกเดี๋ยวไอ้ยอดมาไหมบอกมาพี่หนิงบอกเออเดี๋ยววันหน้าพี่หนิงอยากกินลูกชิ้นพี่หนิงก็สั่งได้พี่หนิง ได้พี่หนิงว่างั้น บอกวันไหนอยากกินอยากไปยำมาม่าเดี๋ยวได้พี่หนิง จ้าจ้า
ต้มนี่ไม่ออก ไม่มีขวดแล้วเหรอต้ม
ฮะ
ขวดน้ำส้มขวดเล็กก็ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ขายยาก
ขายยากมากเดินไม่ได้เลยเนี่ย
ถ้ามีขวดเล็กก็ซื้อขวดเล็กมาไม่มี
มีมันทำเพื่อเรานั้นแหละ
ซื้อขวดเล็กมา ไม่ค่อยออก
ที่มันไม่นั้นไม่กล้า
ไม่หมด
อ่ะน้ำจ้าน้ำกันจ้า แวะก่อนจ้า ได้เลยจ้า น้ำจ้าจ้ากันเลยจ้า
ไม่รอเลย
ได้จ้า
แม่
น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้า ขายตอนเช้า ขาย เช้าไงพี่เขาขายข้าวอะไรข้าวเหนียวข้าว ซื้อมาอย่างกับ
เงา เงาแล้วเงาเปลือก
น้ำไหมคะน้ำกันจ้าโพลาริสขวดละ5นะจ๊ะ น้ำอะไรกันจ้าแวะก่อนจ้า น้ำไหมคะ โพลาริขวดละ5กันเลยจ้า น้ำอะไรคะ ได้เลยค่ะ น้ำอะไรไหมคะ20จ้า ขอบใจจ้า ขอบใจจ้า น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้า โพลาริขวดละ5จ้า น้ำซ่าๆกันเลยจ้า น้ำเปล่าขวดละ5นะจ้า น้ำไหมคะน้ำกันจ้าโพลาริขวดละ5จ้า น้ำอะไรกันจ้าแวะก่อนจ้า น้ำกันไหมจ้า เปล่าฉันไม่ไปดีแล้ววันนี้ไม่ของตัวเอง น้ำไหมครับน้ำกันเลยจ้าโพลาริขวดละ5จ้า น้ำอะไรกันจ้า น้ำไหมจ้าน้ำกันเลยจ้าโพลาริขวดละ5จ้าน้ำซ่าๆกันเลยจ้า เออ ไงกันเนาะ เดินหลบไปดูไม่หมด <laughs> ไม่เอามาให้ ขอบใจครับ ก็ไม่สนใจแล้ว รอบหน้าฉันก็ไม่ได้เลยนะ เดินหลบเลี่ยงเลย ป้าแจ๋วบอกโอ๊ยติดไม่รู้กี่คนแล้วนี่ป้าจำไม่ได้แล้ว หลายคนจัดจำไม่ได้แล้วป้า น้ำจ้าน้ำจ้าน้ำไหมคะโพลาริขวดละ5กันเลยจ้า
รับลูก
รับลูกรับเด็กด้วยไงเด็กด้วยไง รับเด็กข้างบ้านด้วยไง
ไม่เอา แวะเฉย
ได้ไม่ไปซื้อก็ไม่เป็นไร น้ำไหมคะน้องน้ำกันเลยจ้าโพลาริสขวดละ5นะจ๊ะ แวะซื้อเอารถมาเหรอ
เดี๋ยวก็ไม่เอามา
ไม่อ่ะ
เปลืองน้ำมัน
เออมารถประจำดิ
ไม่เอาขี้เกียจนั่งรถอีกบ้านเพื่อนเนี่ยเรียน
อ๋อ
เดินมาสักก็นี่จบเรื่อง
เออ
ออกตี 4ไม่น่าถึงเลย
อยู่ไกลป่ะ
อยู่ตะพอไง
โอ้
ก็ต้องผ่านบ้านลุงอยู่ดีเนี่ย
ลุงเออบ้านป้าอยู่หลุม
อยู่ในตลาดหรืออยู่ตรงไหน
พออยู่ตรงไหนของเนื้อเพาะ
อยู่สายลมยางอ่ะ
โอ้ย
โอ้ไม่ไกลอ่ะ
ขาดที่ลุงเนี่ย
ขี้เกียจขับรถตอนเช้าแล้วเห็นหนาว
เออเช้ามันหนาว
แล้วตอนมันเสร็จยัง
เสร็จหมดยังอะลุงทางอ่ะ
แยกศาลาเสร็จไหมมันเทปูนเสร็จยัง
ทางเสร็จหมดยัง
อ๋อ
ถนนอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เทเลยเขาเพิ่งอัดหินเอง
แล้วเข้าไปเส้นกระทางแย่แล้วตั้งหาตลาดนัดอ่ะ
เกียงอ่ะ
อีซอยน้ำมันอ่ะโอ้ย
เขาควรทำทางตลาดนัดก่อน
นู่น ลุงจะโค้งไปอีกทีวิ่งเลยไปเลยไม่เข้าเส้นน้ำ
ผมเข้าวัดอ่ะ
เออถ้าวัดก็ได้ก็ไปโผล่นู่นทีอ่ะ
เข้าวัดดีกว่า
เออ
พ่อยังมาโรงเรียนเลยพ่อ
แม่งมาเรียนเปล่า
มา
มาแล้วไหนป้อน่ะ ป้อมันมาน่ะเด็กเรียนนะแก มันเด็กเรียนนะน่ะ
แล้วก็ไม่กินอะไรแล้ว
อ่ะน้ำจ้าน้ำจ้า
นั่งเป็นสังกระจายได้เลยหัวหลิมเลย
<laughs> เด็กเรียนนะเนี่ยม.6เขาไม่ค่อยมาเนี่ยป้อมานะเนี่ย เด็กเรียนนะเนี่ย
ฟังแล้ว
ห้องอื่น
ไปเดินไปในวัดมา
เขาไม่ค่อยมากันป้อยังมาเห็นไหมล่ะม.6อ่ะ
เมื่อวานบอกโทรศัพท์ให้มา มากันเที่ยงแล้ว
เขาไม่มีวิชาเรียนเขาก็ไม่มา
บางคนก็ได้เรียนสองวิชาถามพวกมันนะ
อ่ะน้ำจ้าน้ำจ้าน้ำไหมจ้า น้ำกันเลยจ้าแวะก่อนจ้าลูก จ้า จ้าเป็น3นะจ้า
เฮ้ยยังไงแป๊บยังไงแป๊บที่สองแป๊บที่หนึ่ง ก็หนูสั่งแป๊บที่สามแล้วก็จบไปแล้ว
1 2 3อ่ะ ป้าจัดให้ เสมาตังให้
สองสอง
เอ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวจะลืม
ตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิจะได้เห็นนี่เลย
โอเค รู้เรื่อง
ออกไม้
หน้ากล้องเลยนะ
ได้แล้วค่ะซ่าๆเลยค่ะลูก
อันนี้ด้วยกันเลือกคนเดียวสองแก้ว
อ่ะเย็นซ่าเลยนี่อ่ะรับนี่ก็ตัง แบงค์ร้อยทอน 90
เดี๋ยวพรุ่งเช้าไง ไปพรุ่งเช้า
น้องคะน้ำอะไรปะคะ
แล้วแก้วทำไมอ่ะแก้วใส่อะไร มันมีลูกใหญ่ไปเหรอ
ขายตอนไหนเนี่ยไก่
ขายไก่ตลาดนะ
อ๋อไก่ทอดด้วยเหรอเห็ดไม่ขายแล้วหรือ
อะไรนะ
เห็ดไม่ขายแล้วเหรอ
เห็ดมันแค่ไปขายที่ในงานนี่
แกงเห็ดเหรอ
อ๋อเห็ดก็ขายไก่ก็ขายลูกชิ้นก็ขาย
เอ้าใครช่วยวะ
ทำคนเดียว
เหรอ
ลูกมันไม่เลี้ยงแล้วมันไม่อยู่เลี้ยงแล้ว
ฉันจะกินขนมแปลงมันไม่มาเลยมันไปทำงานเฉยเลย
จ้างยายจิ๋วไปช่วยขาย
ว่าไงคะ
เอาน้ำองุ่น
ปากเราต้องแดง
นี่ได้ถือว่าตอนไหน
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ที่ตลาด
เอาอย่าไปถ่ายหน้าพี่เกดเขาสิ
ก็จะเป็นอะไรนะ อะไรนะ
แล้วมันไปทำงานอะไรกันเนี่ยทำงานอะไรเนี่ยลูกสาวแกฮะเกสไปทำงานอะไรลูกหยีกูอะ
ไปทำงานนะ
ไปติดไม่ติดต่อมาเลยเหรอ
มันเบื่อแม่
อุตส่าห์ฝากซื้อขนมดูแปงไอจุ๋มบอกว่าไปแล้วพี่หนีเขาไปทำงานแล้ว
แนบเลย
เออไม่ได้คิดแล้วพี่
เราจะฝากตังค์
แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย
เราจะฝากตังค์ไว้สักหมื่นไปซื้อดูแปง
ฮะเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย
ไม่มีใครมาเลย
อยากกินดูแปงมันไม่ได้มาเลยไม่กลับมาเลย
ลืมฝากตังค์ไว้สักหมื่นนึง
อะไรเดี๋ยวก็ได้ไปหาหมอ
เบส ดูเพื่อนเนี้ยเดินชน
จ้างเขาไปขายแค่มาจ้าง
จ้างวันเท่าไหร่ เขาประทับใจป่ะ
ไม่รู้
เหรอ
แค่นั้น
กี่ชั่วโมงวะ
ก็มาประมาณบ่ายโมง
กลับ
40 บาทครับ
กว่า
อยู่ที่เก่าเหรอตลาดนั้น
เจ็บ
ถ้าฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้นอยู่ที่เดียว
มันพูดด้วยใช่ไหมของ